สวัสดีชาว HikvisionianTH ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมสันพิมพายเช่นเคยเนาะหายหน้าหายตากันไปนานก็วันนี้เนี่ยจะกลับมากับหัวข้อการรวมศูนย์ระบบ รักษาความปลอดภัยนะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าทาง Hikvision เนี่ยเรามีเทคโนโลยีอะไรมา support กับ งานลักษณะนี้บ้างนะครับ ในการรวมศูนย์หลาย ๆ ที่นะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นมาที่กระดานชนวนก่อนนะครับ โอเค ดูโจทย์ของลูกค้านะครับ สมมุติว่าลูกค้าเป็นบริษัท ขายสินค้าบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะมีอยู่ประมาณ สิบ สาขาทั่วประเทศ เออเอาสัก สี่ห้า สาขาทั่วประเทศไทยแล้วกันเนาะ โอเค ห้า สาขานะครับ มี สี่ สาขาที่ต่างจังหวัด แล้วก็มีที่สำนักงานใหญ่หนึ่งที่นะครับ ในแต่ละ site เนาะผมลองลองตั้งโจทย์มานะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ มีกล้องทั้งหมดเนี่ยแปดตัวนะครับ แล้วก็ Access Control สำหรับ ลงเวลาเข้างานเนี่ย สองเครื่องนะครับ ที่เชียงใหม่ที่ระยองขอนแก่นแล้วก็สงขลานะครับ แล้วก็ออฟฟิศที่กรุงเทพสำนักงานใหญ่เนี่ยก็จะดึง report แล้วก็ monitoring ภาพวิดีโอจากที่กรุงเทพด้วยนะครับ ทีนี้ลองดูว่าจะเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ถ้ามีโจทย์ลักษณะนี้นะครับ โอเค วิธีการเห็นไหมนี่คือแต่ละ site นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ทุกๆที่ก็จะมีกล้องมี Access Control นะครับ มี เอ็น วี อาร์ แล้วก็ที่กรุงเทพเนี่ยก็จะใช้ในการ Monitoring แล้วก็ดึง Report Time Attendance นะครับ หรือว่าระบบลงเวลาเข้างานนั่นแหละนะครับ โอเค วิธีที่หนึ่ง วี พี เอ็น ช่วยท่านได้ช่วยท่านได้นะครับ วี พี เอ็น ช่วยท่านได้ ความหมายของคำว่า วี พี เอ็น เอ่อแน่นอนผมคิดว่าหลายๆ คนคงได้ยินคำว่า วี พี เอ็น มาจากหลายที่เนาะจะเป็นเอ่อ มุด วี พี เอ็น ไปต่างประเทศเพื่อดู คอนเทนต์ต่างๆ ที่ยังไม่ release ในประเทศไทยหรือว่าอะไรลักษณะนี้มุดไปยุโรปเพื่อโพสต์ลง Twitter โพสต์ X หลุมโง่ๆลง Twitter หรือเอ่อ มุดไปอเมริกาเพื่อดูคอนเทนต์ Netflix ที่ไม่ได้มี ใน Netflix ประเทศไทยยกตัวอย่างนะครับ เป็นต้นประมาณนี้ โอเค ก็คือ วี พี เอ็น ทีนี้ วี พี เอ็น คืออะไรเนี่ย ผมคงอธิบาย ไม่ได้ละเอียดเท่ากับผู้เชี่ยวชาญเนาะแต่ให้เข้าใจว่า วี พี เอ็น เนี่ยเออมัน มันเป็นเหมือนการ ทำให้ network เนี่ยจากที่อยู่ไกลๆกันเนี่ยเหมือนอยู่ที่เดียวกันได้นะครับ ความหมาย วี พี เอ็น มันย่อมาจากเอ่อ Virtual Private Network ก็คือ เอ่อเครือข่ายส่วนตัวแบบจำลอง ใช่ไหมเอาประมาณนั้นแหละ คือเป็นเครือข่ายส่วนตัวแบบจำลองทั้งที่จริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่เครือข่ายส่วนตัววิ่งออกอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ แล้วก็ทำให้ อินเทอร์เน็ตจากหลายๆที่ที่มันอยู่ไกลๆกันนี่เหมือนอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ต้องมีฮาร์ดแวร์ มี วี พี เอ็น Server มี วี พี เอ็น Router อะไรต่างๆนะครับทำไมถึงเราถึงจะใช้ วี พี เอ็น แน่นอนว่าบริษัทหรือว่าหน่วยงานที่เป็นองค์กรใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ระบบ วี พี เอ็น อยู่แล้ว เพราะว่า เป็นการป้องกันเรื่องของ Network Security ด้วยนะครับ พวก Cyber Security ถ้าเราจัดการเรื่องของ Firewall อะไรต่างๆนะครับทำให้ Network มันอยู่ในวงเดียวกัน แล้วก็ ปลอดภัยจาก อินเทอร์เน็ตภายนอกด้วยนะครับก็บริษัทใหญ่ๆเขาจะมี วี พี เอ็น ของเขาอยู่แล้วนะครับ เพื่อเชื่อมโยงอุปกรณ์แต่ละ site ด้วยนะครับ จะใช้ในกรณีนี้แหละนะครับ บางทีถ้าเป็นบริษัทใหญ่มากๆเขามี วี พี เอ็น อยู่แล้ว ถ้าเขามี วี พี เอ็น อยู่แล้วง่ายเราทำงานง่ายเลยนะครับ แค่เอาอุปกรณ์ไป join network แล้วก็ประสานงานกับฝ่าย ไอ ที ของลูกค้านั่นแหละนะครับ อันนี้คือในกรณีเคสที่ หนึ่ง ก็คือมี วี พี เอ็น นะครับ ลูกค้ามี วี พี เอ็น หรือเราจะวาง วี พี เอ็น ให้ลูกค้าก็ได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายมันสูง ถ้าเราลงทุน วี พี เอ็น ให้ลูกค้าเลยเนี่ย มันจะไม่คุ้มเอานะครับ ในในส่วนของแค่ระบบเเครื่องลงเวลากับกล้องวงจรปิดนะครับ แน่นอนว่าลูกค้าจะต้อง ปัดตกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากว่าลูกค้ามีอยู่แล้วเนี่ย เราก็เอาอุปกรณ์ของเราเนี่ยไปจอยใน network วี พี เอ็น ของเขาได้เลยนะครับ โอเค มาดูสรุปข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือถ้าทำ วี พี เอ็น นะ ลงทุนครั้งเดียวเนี่ยมันใช้ได้หลายอุปกรณ์นะครับ ไม่ใช่แค่กล้องวงจรปิด ไม่ใช่แค่ Access Control ที่เราเอาไปวางนะครับ ลูกค้าก็จะสามารถเข้าถึงโปรแกรมซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ ระบบเซิร์ฟเวอร์ของเขาได้เลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเขามีอยู่แล้วเนี่ยก็ดีเนาะ ข้อ สอง ก็คือเราสามารถ config อุปกรณ์ผ่าน วี พี เอ็น เนี่ยได้ เหมือนกับเรานั่งอยู่ตรงนี้เลย ทั้งๆที่ไอ้เครื่องนั้นนะอาจจะอยู่เชียงใหม่ก็ได้ เรานั่งอยู่ที่เนี่ยเหมือนกับเอาเครื่องมาวางข้างๆเราเลยนะครับ login configuration อุปกรณ์ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ วี พี เอ็น เนี่ยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง ถ้าเรา ลูกค้าหรือว่าทีม ไอ ที จัดการดีๆเนี่ยก็ โอกาสที่จะโดนโจมตีจากภายนอกเนี่ยน้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆ โอเค แล้วก็สามารถรีโมทตั้งค่าอุปกรณ์ได้ทุกที่นะครับ แล้วก็การซื้อโปรแกรม สำหรับบริหารจัดการกล้องวงจรปิด หรือว่า Access Control ของ Hikvision เนาะตัว HiCentral เนี่ยซื้อครั้งเดียวแล้วก็ใช้งานได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ โอเค ข้อเสีย ถ้าหากว่าลูกค้าไม่มีเราไปลงทุนให้เขาเนี่ย มันไม่คุ้ม มันโคตรจะไม่คุ้มเลยนะครับ มันลงทุนเยอะมากๆนะครับสำหรับการใช้งานเพื่อกล้องอย่างกล้องวงจรปิดหรือ Access Control แค่นี้จะลงทุนทำ วี พี เอ็น ไม่ค่อยคุ้มนะครับ โอเค อันนี้คือ วี พี เอ็น เนาะอย่างแรกนะครับ โอเค เงื่อนไขที่ สอง ไอ เอส ยู พี นะครับ เทคโนโลยีของ Hikvision นะครับ ก็ เทคโนโลยีนี้เป็นการ เป็นการกำหนดเป้าหมายให้กับอุปกรณ์นั่นแหละนะครับ ถามว่ามันมันกำหนดเป้าหมายยังไงนะครับ โอเคเออผมจะอธิบายง่ายนะครับ ปกติเราเนี่ย เวลาเรา วางระบบซอฟต์แวร์ให้ลูกค้าที่เป็นตัว HiCentral นะครับ มันจะอยู่ใน network เดียวกัน ซึ่งเราเนี่ยจะดึงหมายเลข ไอ พี ของอุปกรณ์นะเข้ามาหาเซิร์ฟเวอร์ วิธีการ config ก็คือ add ด้วย ไอ พี อุปกรณ์ username password ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยถ้าเป็น ไอ เอส ยู พี เนี่ยจะต่างกัน ก็คือเราจะ config ที่อุปกรณ์นะครับ ให้เขาชี้ นะครับ config ที่อุปกรณ์ให้เขาชี้ มาหาที่เซิร์ฟเวอร์ เกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ให้คุณส่งข้อมูลมาที่เซิร์ฟเวอร์นี้ นะครับ ทุก site เลยก็จะส่งมา เรา config ได้นะครับ ด้วย ไอ เอส ยู พี เงื่อนไขของ ไอ เอส ยู พี ก็คือจะตัวที่เราวางจุดที่เราวางเซิร์ฟเวอร์ของตัว HiCentral นะครับ จะต้องมี Fixed Public ไอ พี นะครับ อันนี้สำคัญเนาะต้องมี Fixed Public ไอ พี ถึงจะใช้งานได้นะครับ ก็ มันถ้าให้อธิบายง่ายมันเหมือนกับการเอาตัว HiCentral เนี่ยไปวางไว้ที่ จะวางบนคลาวด์ก็ได้นะ ถ้าถ้าเรามี <laughs> ทำคลาวด์นะครับ แล้วก็ เอ่อ assign Fixed Public ไอ พี ให้กับตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วเราก็ config ที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ว่าให้ชี้ไปที่เซิร์ฟเวอร์ ไอ พี นี้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้า ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ ข้อมูลก็จะวิ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการยืนยันตัวตนเล็กน้อยด้วยรหัสผ่านด้วย key ต่างๆ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าแล้วก็ configuration ได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยถ้าหากว่า มีลูกค้าจำเป็นต้องใช้เนี่ยก็ติดต่อทางทีม Hikvision ใกล้บ้านได้เลยนะครับ คิดว่า ทุกคนจะเข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับ โอเค อันนี้คือข้อสองนะครับ ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับ ข้อดีก็คือใช้ Fixed Public ไอ พี หนึ่งหมายเลข สามารถใช้งานได้เลยนะครับ Fixed Public ไอ พี หนึ่งหมายเลข เราไม่ต้องลงทุนทำ วี พี เอ็น ใช่ไหมไม่ต้องลงทุนฮาร์ดแวร์อะไรมากนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตรายเดือนที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยอาจจะสูงขึ้นจากเดิมเล็กน้อยนะครับ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับค่า Fixed Public ไอ พี ปกติเองเนี่ยทางผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตอย่าง เอ ไอ เอส True หรือว่า สาม บี บี อะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะมีตรงนี้ให้บริการอยู่นะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตทั่วไปเขาจะเป็น Dynamic ไอ พี ใช่ไหมเขาจะเปลี่ยน ไอ พี จริงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ไอ พี เราเนี่ยมันมันหมดไปแล้วมันไม่เพียงพอแล้วเขาก็จะสลับนะครับ แต่ถ้าเราซื้อเนี่ยเขาก็ เขาก็จะทำให้เรานั่นแหละนะครับ แต่ก็จะมีค่าบริการเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันทำให้ชีวิตเขาลำบากขึ้นเล็กน้อยนั่นแหละนะครับ โอเค ข้อดีข้อที่สองก็คือไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมถ้าที่สาขาก็มีอินเทอร์เน็ตที่ส่วนกลางก็มีอินเทอร์เน็ตเราเพิ่มแค่ Fixed Public ไอ พี ก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ของ Hikvision ส่วนใหญ่จะ support หมดแล้วนะ อุปกรณ์ที่เป็น network นะครับ แต่ว่าพวกระบบกล้องอนาล็อกเนี่ยไม่ support นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ support หมด Access Control เอ่อ เอ็น วี อาร์ กล้อง ไอ พี Digital Signage Mobile ดี วี อาร์ กล้องโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ย support ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ซื้อโปรแกรม HiCentral เนี่ยจ่ายครั้งเดียวจบเนาะจ่ายครั้งเดียวจบนะครับ ข้อเสียก็คือจะใช้ได้เฉพาะฟังก์ชันทั่วไปไม่เหมือนกับ วี พี เอ็น ใช่ไหม ถ้าเป็น วี พี เอ็น เนี่ยเราสามารถเข้าไป config อุปกรณ์ได้จากที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว ไอ เอส ยู พี เนี่ยจะไม่สามารถเข้าไป config อะไรได้ได้มากนักนะครับ โอเค นี่ก็คือ ไอ เอส ยู พี เนาะ ส่วนที่ สาม Hik-Connect Cloud ของ Hikvision นะครับ เอ่อ ก็เป็นการเปิดตัวใหม่เลยนะครับสำหรับช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็คือ Hik-Connect Team Mode นะครับ Hik-Connect Team Mode ก็เอ่อจะใช้คำว่าลักษณะไหนดี เป็นคลาวด์ของ Hikvision นั่นแหละ แต่ก่อนหน้านี้เรามีเฉพาะ Personal Mode ก็คือเราเป็นเจ้าของบ้าน add กล้องเข้ามาแล้วก็แชร์ให้กับครอบครัวในครอบครัวเรา สามสี่ คนดูกล้องจากภาพในบ้านเราได้ถูกไหมครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเปิด Team Mode ออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอ่อหลังจากคลิปนี้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะอธิบายตัว Hik-Connect Team Mode ให้เข้าใจอย่างละเอียด แล้วก็จะแนะนำเรื่องของการตั้งค่าก่อนการ configuration ด้วยนะครับ โอเค มาดูคอนเซปต์รวมๆคร่าวๆนะครับ ก็คือตัว Hik-Connect นะครับ Hik-Connect Team Mode ใช่ไหม ก็จากเดิมใช่ไหมเราต้องลงทุนซื้อฮาร์ดแวร์มาลง HiCentral นะครับ หรือถ้าอยู่คนละหลายที่อาจจะทำ วี พี เอ็น อาจจะทำ ไอ เอส ยู พี ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่ถ้าเป็น Hik-Connect Team Mode ไม่ต้องนะครับเอ่อ Hik-Connect Team Mode เองเราสามารถ add อุปกรณ์ขึ้น Hik-Connect ใช่ไหม แล้วก็สวิตช์บนแอปเราเนี่ย บน Account ของ Hik-Connect นะครับ จาก Personal Mode เป็น Team Mode แล้วก็ add อุปกรณ์เข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันเนาะไม่ใช่ไม่มีข้อจำกัดเอ่อปกติถ้าเรา add แบบฟรีนะครับ จะได้แค่ สามสิบสอง กล้องนะครับสามสิบสอง กล้อง สามสิบสอง กล้องนะ แล้วก็ดูภาพต่อเนื่องสูงสุดได้แค่ ห้า นาที ห้า นาทีเท่านั้น สามสิบสอง กล้อง ห้า นาทีนะครับ ตัว Hik-Connect เองมี policy นี้อยู่ เพราะว่าเขาจัดการคลาวด์ไม่ไหวนะครับ ไม่งั้นค่าคลาวด์มันมันมันแพงเนาะ โอเค สามสิบสอง กล้อง ห้า นาที ถามว่าถ้าเราต้องการ add กล้องมากกว่า สามสิบสอง กล้อง ห้า นาที ต้องทำยังไงนะครับ ก็ซื้อ license กล้องนะครับ license กล้อง ซึ่ง license กล้องอันนี้เนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนหรือว่ารายปี หนึ่ง กล้องก็จะมีแบบ one year นะครับ หรือว่า one month ก็รายเดือนรายปีเราเลือกซื้อได้เนาะก็ถ้าเราปลดล็อกอันเนี้ยหนึ่งกล้องเนี่ยก็จะไม่มี limit ห้านาทีเลยนะครับจะใช้ได้ก็จะใช้ได้ตลอดต่อเนื่องไม่มี limit ห้านาทีนะครับซึ่งถ้าเราบอกว่า คำถามก็จะเกิดอ้าวสมมุติอย่างนี้เนี่ยผมมีสามสิบสองกล้องอ่ะผมต้องซื้อ license เท่าไหร่นะครับถ้าเรามีสามสิบสามกล้องนะครับไซส์สมมุตินะสมมุติไซส์มีสามสิบสามกล้องนะครับ สามสิบสามกล้อง โอเคทำกล้องไม่ถูกก็ได้โอเคสามสิบสองกล้องนะครับถ้าเราซื้อ license แค่กล้องเดียวนะครับไอ้กล้องเดียวของเราเนี่ยจะดูได้แบบ ไม่ตัดห้านาทีแต่ไอ้สามสิบสองกล้องที่เหลือจะโดนตัดนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการให้มัน smooth จริงๆเราก็ต้องซื้อ license ทั้งสามสิบสามกล้องเพื่อ มันจะได้ไม่ตัด ทุกๆห้านาทีนั่นแหละนะครับว่าง่ายๆโอเคอันนี้เรื่องของกล้องนะครับกล้องได้สามสิบสองกล้องนะอันนี้ผมลบทิ้งไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปสรุปให้อีกทีด้านหลังนะครับ สามสิบสองกล้องโอเคถ้าถ้าเป็น Access Control ล่ะ Access Control เนี่ยจะรองรับได้ฟรีสิบประตู นะครับ สิบประตูแล้วก็ทำ time attendance ได้ หนึ่งร้อยคนนะครับ เกิดคำถามขึ้นอีกโอเคสิบประตูหนึ่งร้อยคนทีนี้เอ่อถ้าเราบอกว่าเรามีเกินร้อยคนแหละแต่เรามีไม่เกินสิบประตูจะทำยังไงใช่ไหมครับก็ให้ซื้อ license เพิ่มหนึ่งประตูก็พอ หนึ่งประตูนะครับ ก็จะมี license แบบ one year one month เหมือนกันหนึ่งเดือนหรือว่าหนึ่งปีเหมือนกันนะครับซื้อ license เพิ่มแค่หนึ่งประตู ไอฟังก์ชัน time attendance เนี่ยก็จะเปิดแบบ unlimit เลย นะครับ unlimit เลย unlimited โอเคหนึ่งประตูซื้อ license แค่อันเดียวเองก็จำนวนคนเนี่ยไม่ไม่มี limit เลยนะครับโอเค เข้าใจเนาะ คิดว่าน่าจะมองเห็นภาพกันแล้วนะครับโอเคข้อดีข้อเสียมาดูกันนะครับ ข้อดีคือไม่ต้องใช้ Fixed Public ไอ พี ไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มนะครับอุปกรณ์ที่รองรับเนี่ย ใช้ได้ทุกอันเลยที่รองรับ Hik-Connect นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือซอฟต์แวร์จะได้รับการอัปเดตอยู่เสมอเพราะมันอยู่บนคลาวด์ใช่ไหมทาง Hikvision เวลามีการอัปเดตตัว Hik-Connect อะไรยังไงเนี่ยเราก็จะได้โอกาสแก้บั๊กไปเลยในตัวนะครับ โอเคทีนี้ข้อเสียล่ะข้อเสียก็คือจะใช้ฟังก์ชันได้เฉพาะฟังก์ชันพื้นฐานที่ที่ตัวซอฟต์แวร์มีนะครับพวกฟังก์ชันพิเศษ Face Recognition ฟังก์ชันกล้องอ่านป้ายทะเบียนอะไรเงี้ยยังไม่ได้ปล่อยบนตัว Hik-Connect นะครับข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเราเกิน limit นะครับต้องการอะไรที่มากกว่าฟรีฟังก์ชันเราจะต้องจ่ายค่าบริการเป็น Subscription รายเดือนรายปีซึ่งตรงนี้เนี่ย หลายๆ หลาย ๆ ที่เขาก็มองเป็นเป็นอนาคต เพราะว่าการซื้อแบบ subscription เนี่ยมันได้เปรียบกว่าทั้งเรื่องการอัปเดตการค่าใช้จ่ายต่างๆ บางครั้งเนี่ยเราใช้แค่เล็กๆ น้อยๆนะครับไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาปั้งอะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องลงทุนเยอะแค่มีมือถือกับ พี ซี ที่สเปคธรรมดาธรรมดามาก พี ซี โน้ตบุ๊กที่เราใช้ทุกวันเนี่ยเราก็สามารถเปิดกล้องวงจรปิดเข้าไปดูได้ หรือเราสามารถดึง attendance report ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นความสามารถหรือว่าเป็นเทคโนโลยีของตัว Hik-Connect Team Mode นะครับ ทีมเนาะทีม ทีมอะทีมที่ไม่ใช่เป็นเป็นคนเดียวอะทีมนะครับ ทีม เขียนคำว่าทีมไม่ถูกสิโอเค Team Mode นะครับหรือว่าการทำงานเป็นทีมนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมลองวิเคราะห์เนาะโดยส่วนตัวก็มองว่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างเหมาะนะครับ เหมาะกับใครเนาะแน่นอนลูกค้าทั่วไปหรือว่าอะไรเงี้ยก็ก็ใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องมีสาขาก็ได้ ถ้าทำ time attendance เนี่ยบริษัทมีไม่ถึงร้อยคนนะครับ ยังไงก็ใช้ไม่ถึง สิบ ประตูอยู่แล้ว ที่เราจะทำ time attendance ใช่ไหมก็เอาเนี้ยมาใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าเราจะลงทุนทำตัวใช้ตัว Hikcentral หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเรามีคนแค่ไม่กี่คนน่ะดึง report เล็กๆ น้อยๆเองเพื่อดูว่าใครขาดลามาสายยังไงนะครับ ก็ใช้ตัว Hik-Connect ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อฮาร์ดแวร์แรงๆ เพื่อมาทำตัว report การลงเวลาเข้างานอีกแล้วนะครับ นอกจากนี้ข้อดีอื่นๆยังมีอีกเพียบนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามารีวิวตัวแอปพลิเคชัน Hik-Connect Team Mode กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้แหละคงไม่มีอะไรมากเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมาทำให้ดูเลยนะครับว่าการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ มันใช้งานยากง่ายยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ